โลกไม่ได้หยุดร้อนนะครับ ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในช่วงหลายเดือนมานี้ เป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่าโลกร้อนยังดำเนินต่อไป โดยไม่สนใจว่าผู้นำทางการเมืองจะสนใจว่าโลกจะร้อนหรือไม่ น้ำท่วมฉับพลันที่ทำลายล้างเมือง คลื่นความร้อนที่คร่าชีวิตผู้คนนับพัน ไฟป่าที่เผาผลาญพื้นที่กว้างใหญ่ ไปจนถึงภาพอาร์กติกที่เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีน้ำตาลสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดาทั่วไปครับ แต่เป็นสัญญาณเตือนชัดเจนว่าภาวะโลกเดือดกำลังก้าวสู่ระดับอันตรายกว่าที่เราเคยคิด ท่ามกลางเสียงคำรามของธรรมชาติผู้นำโลกกำลังทำอะไรกันอยู่ และการที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเลือกที่จะหันหลังให้กับข้อตกลงปารีสจะส่งผลต่อชะตากรรมของโลกอย่างไร ติดตามได้ในรายการ Key Message ครับ เมื่อพูดถึงผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดของวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การคาดการณ์มักจะบอกครับว่าจะเกิดขึ้นในอีก ห้าสิบ ปี หรือว่าอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า แต่สำหรับบางพื้นที่พวกเขาไม่ต้องรอให้ถึงวันนั้นครับ เพราะว่าภาพของวันสิ้นโลกมันได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาแล้ว ในหมู่บ้านอันห่างไกลทางตอนเหนือของปากีสถาน งานวิวาห์ที่ควรจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะครื้นเครงกลับกลายเป็นเสียงร้องไห้ครับ เมื่อมวลน้ำมหาศาลไหลบ่าลงมาจากภูเขาอย่างรวดเร็ว และกลืนชีวิตญาติพี่น้องกว่า ยี่สิบแปด คนที่มารวมตัวกันเพื่อฉลองให้กับคู่บ่าวสาว หายวับไปต่อหน้าต่อตาครับ นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในโศกนาฏกรรมจากเหตุอุทกภัยฉับพลันครั้งรุนแรงที่สุดอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของปากีสถาน พายุมรสุมที่โหมกระหน่ำช่วงกลางเดือนสิงหาคมทิ้งร่องรอยหายนะไว้ทั่วทั้งพื้นที่ ผู้เสียชีวิตทะยานเกิน สามร้อย ราย และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บ้านเรือนหลายสิบหลังพังราบ เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยตกกลางภารกิจช่วยชีวิต ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยความสูญเสีย บางคนที่รอดชีวิตบอกเล่าครับว่ามันไม่ต่างอะไรจากวันสิ้นโลก เขาได้ยินเสียงดังครืนคล้ายภูเขาถล่ม ก่อนพื้นดินทั้งแถบจะสั่นสะเทือนน้ำโคลนและก้อนหินมหึมาพุ่งทะลักลงมาพร้อมกัน ราวกับความตายกำลังจ้องหน้าพวกเขาอยู่ แม้พายุมรสุมจะเป็นต้นตอหลักของมหันตภัยครั้งนี้ แต่การละลายของธารน้ำแข็งก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ไม่อาจจะมองข้าม ปากีสถานเป็นประเทศที่มีธารน้ำแข็งกว่า เจ็ดพัน แห่งมากที่สุดในโลกครับ แต่ภายใต้อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นแบบนี้ธารน้ำแข็งเหล่านี้กำลังละลายลงอย่างช้าๆ ทำให้หินดินและตะกอนที่เคยยึดเกาะกันไว้อย่างมั่นคงเริ่มเปราะบาง พร้อมถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ เรียกว่าฝนตกหนักแค่ครั้งเดียว มันก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดหายนะได้ ซึ่งโลกก็ได้เห็นหายนะนั้นแล้ว และในอนาคตก็ยากจะรับประกันว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก ขณะที่ปากีสถานเจอทะเลโคลน มหานครการเงินอย่างฮ่องกงก็ต้องต่อสู้กับสายน้ำถล่มจากพายุฝนรุนแรงถึงระดับ Black Rainstorm ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดของการเตือนภัย โดยมีปริมาณน้ำฝนสะสมสูงกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร ภายในเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง คลิปวิดีโอนี้เผยให้เห็นถึงบันไดคอนกรีตและตรอกซอยแคบๆ ถูกกลืนหายไปในสายน้ำเชี่ยว คล้ายกับน้ำตกขนาดใหญ่ผุดขึ้นมากลางเมือง หลายพื้นที่กลายเป็นอัมพาต โรงเรียน ศาล และแม้กระทั่งหอผู้ป่วยบางส่วนในโรงพยาบาล จำเป็นจะต้องปิดทำการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย ความรุนแรงของพายุครั้งนี้ไม่เพียงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันเป็นวงกว้าง แต่ยังมาพร้อมกับปรากฏการณ์ฟ้าแลบที่น่าสะพรึงกลัว โดยมีการบันทึกสถิติฟ้าแลบเกือบ หนึ่งหมื่น ครั้งภายในเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง และแน่นอนว่าเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วครั้งนี้ก็มีความเชื่อมโยงกับวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ระหว่างที่ฝั่งเอเชียกำลังจมน้ำ อีกฟากของโลกอย่างยุโรปกลับลุกเป็นไฟ คลื่นความร้อนระดับเป็นประวัติการณ์ที่แผ่ปกคลุม เปลี่ยนต้นไม้ใบหญ้าที่เคยเขียวชอุ่มให้แห้งกรอบ และกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีสำหรับไฟป่า จนถึงปัจจุบันเปลวเพลิงได้โหมกระหน่ำเผาผลาญพื้นที่ป่าในยุโรปไปแล้วกว่า สี่แสน เฮกตาร์ หรือประมาณ สองจุดห้า ล้านไร่ ตัวเลขนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงเวลาเดียวกันของรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างตั้งแต่ฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส อิตาลี ไปจนถึงกลุ่มประเทศในคาบสมุทรบอลข่าน อุณหภูมิที่พุ่งสูงกว่า สี่สิบถึงสี่สิบหก องศาเซลเซียส ยังส่งผลโดยตรงต่อชีวิตผู้คนใน สิบสอง เมืองใหญ่ของยุโรป มีผู้เสียชีวิตจากความร้อนไปแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ราย จากทั้งหมด สองพันสามร้อย ราย และเป็นไปได้ว่าภายในสิ้นศตวรรษนี้ อุณหภูมิที่สูงขึ้นจะฆ่าชีวิตผู้คนในยุโรปเพิ่ม แปดพัน ถึง แปดหมื่น คนต่อปี เพราะคลื่นความร้อนกินระยะเวลายาวนานกว่าเดิม และมีขอบเขตกว้างขึ้นเรื่อยๆ ไม่เพียงเฉพาะบนพื้นดินนะครับ ภาพวันสิ้นโลกมันยังคลืบคลานไปสู่มหาสมุทรที่รัฐเซาท์ออสเตรเลียกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่ถูกเปรียบเปรยว่าเป็นหนังสยองขวัญสำหรับปลา ต้นตอของหายนะครั้งนี้คือการบานของสาหร่ายพิษขนาดจิ๋วที่ชื่อว่าคาเลเนียมิกิโมโตอิ ซึ่งแม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่กลับสามารถปล่อยสารพิษร้ายแรงจนทำลายสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศทางทะเลได้อย่างย่อยยับ ปรากฏการณ์นี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า และลุกลามต่อเนื่องจนมีขนาดใหญ่กว่า สอง เท่าของเมืองหลวงประเทศออสเตรเลีย ซากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลจำนวนมหาศาลถูกซัดขึ้นมาเกยตื้นไม่เว้นแม้แต่ละวัน โดยจากการเก็บข้อมูลพบการตายของสัตว์ทะเลถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้ง ครอบคลุมกว่า สี่ร้อยห้าสิบ สายพันธุ์ ผลกระทบต่อระบบนิเวศนั้นรุนแรงระดับที่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าแทบไม่ต่างจากครั้งที่ไฟป่า Black Summer ที่สร้างความบอบช้ำให้กับออสเตรเลียเมื่อปี สองพันสิบเก้า เพราะว่าสัตว์ทะเลจำนวนมากเชื่อมโยงกับระบบนิเวศทั้งทางฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของประเทศ หายนะครั้งนี้ยังสั่นคลอนเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างหนักครับ ชาวประมงขาดรายได้นานหลายเดือน และธุรกิจหอยนางรมต้องปิดตัวลง เนื่องจากระดับสารพิษที่พบในตัวหอยสูงเกินมาตรฐานความปลอดภัย การบานของสาหร่ายพิษครั้งใหญ่นี้เป็นผลมาจากหลายปัจจัยประกอบกันครับ ไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อนที่ทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งสร้างสภาวะที่สมบูรณ์แบบให้สาหร่ายพิษเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันมลพิษที่ไหลลงสู่ทะเลจากกิจกรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรม น้ำเสีย หรืออุตสาหกรรม ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นปุ๋ยที่เร่งให้สาหร่ายพิษเหล่านี้แพร่กระจายจนควบคุมไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์จึงออกมาเตือนครับว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ตราบใดที่อุณหภูมิน้ำทะเลยังคงสูงขึ้น การบานของสาหร่ายพิษก็จะยิ่งเกิดบ่อย รุนแรงขึ้น และมีขนาดใหญ่ขึ้น จนอาจกลายเป็นเรื่องปกติที่น่าเศร้าของท้องทะเล ข่าวสารเกี่ยวกับน้ำท่วมรุนแรงในต่างแดน หรือไฟป่าที่โหมกระหน่ำในอีกซีกโลกหนึ่ง อาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่ห่างไกลหากไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศของเรานะครับ แต่ความจริงผลกระทบของภาวะโลกเดือด มันใกล้ตัวพวกเรามากกว่าที่คิด มันใกล้ระดับที่อยู่บนจานอาหารของเราเองครับ ประเทศญี่ปุ่นเพิ่งเผชิญความจริงข้อนี้เมื่อข้าวอาหารหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนทั้งประเทศพุ่งขึ้นไปแตะ สามพันแปดร้อย ถึง สี่พันสามร้อย เยนต่อถุง ห้า กิโลกรัม หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ถึง เก้าร้อยแปดสิบ บาท สูงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี สาเหตุมาจากคลื่นความร้อนที่รุนแรงที่แผ่ปกคลุมติดต่อกัน สาม ปี สภาพอากาศที่ร้อนจัดและแห้งแล้ง ไม่เพียงทำให้ผลผลิตข้าวลดลง แต่ยังส่งผลให้แมลงศัตรูพืชระบาดหนักจนเข้าทำลายต้นข้าวเสียหายเป็นวงกว้าง และเมื่อผลผลิตที่มีอยู่น้อยนิดสวนทางกับความต้องการการบริโภคที่เพิ่มขึ้น ราคาข้าวจึงดีดตัวสูงขึ้นจนน่าตกใจ และกลายเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้เกิดความไม่พอใจรัฐบาล แต่ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นที่ราคาอาหารแพงขึ้นเพราะภาวะโลกเดือดนะครับ งานศึกษาที่วิเคราะห์เหตุการณ์จริง สิบหก ครั้งระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ พบความเชื่อมโยงชัดเจนว่าคลื่นความร้อน ฝนตกหนัก และภัยแล้งกำลังดันราคาอาหารให้สูงขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปลีในเกาหลีใต้ที่แพงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผักในสหรัฐที่แพงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้ำมันมะกอกในยุโรปที่แพงขึ้นเป็นเท่าตัว และโกโก้ในกานาที่ราคาเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเลขเหล่านี้เป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วครับว่าภาวะโลกเดือดเป็นมากกว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มาแค่ครั้งคราวแล้วก็ผ่านไป แต่ส่งผลโดยตรงต่อปากท้องของคนทั้งโลก เพราะเมื่อราคาอาหารแพงขึ้น อัตราเงินเฟ้อก็จะพุ่งตาม ทำให้ช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจขยายกว้างมากขึ้น และก็ซ้ำเติมปัญหาขาดแคลนอาหารให้เลวร้ายลงในท้ายที่สุด สิ่งเหล่านี้จะบั่นทอนเสถียรภาพของสังคม โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาที่เปราะบาง และต้องพึ่งพาภาคเกษตรเป็นหลัก องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม โอ ได้เผยรายงานล่าสุดที่ชี้ให้เห็นนะครับว่าโลกกำลังร้อนขึ้นในอัตราที่น่าเป็นห่วง เส้นตายที่เคยถูกมองว่ายังมีเวลาเหลือเฟือ ตอนนี้ระยะห่างร่นลงมาเหลือเพียงอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสามสี่ ถึง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง องศาเซลเซียส และถ้ามองในระยะยาว ค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ปีระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสามสิบสี่ อาจจะแตะที่ หนึ่งจุดสี่สี่ องศา เหนือยุคก่อนอุตสาหกรรม นั่นหมายความว่าเรากำลังเดินทางเข้าใกล้เป้าหมาย หนึ่งจุดห้า องศา ภายใต้ความตกลงปารีสเร็วกว่าที่คาดไว้มากครับ รายงานยังบอกด้วยครับว่ามีโอกาสสูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ในช่วง ห้า ปีข้างหน้าต่อจากนี้ จะมีอย่างน้อย หนึ่ง ปีที่โลกจะร้อนทะลุเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส และไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังมีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ค่าเฉลี่ยอุณหภูมิของโลกทั้ง ห้า ปีจะเกินเส้น หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสไปด้วย ถ้าอุณหภูมิโลกพุ่งไปตามที่คาดการณ์จริง ผลกระทบที่ตามมาจะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละพื้นที่ บางภูมิภาค เช่น แอฟริกา ซาเฮล ยุโรปเหนือ และเอเชียใต้ จะเจอฝนตกหนักมากกว่าปกติ แต่อีกฟากโลกหนึ่งอย่างอเมซอนกลับต้องเจอภัยแล้งที่ยืดเยื้อยาวนาน และยิ่งน่าวิตกเมื่อหันไปมองอาร์กติกที่อุ่นเร็วกว่าค่าเฉลี่ยโลกถึง สามจุดห้า เท่า ภายใน ห้า ฤดูหนาวข้างหน้า อุณหภูมิจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ถึง สองจุดสี่ องศา หลักฐานชัดเจนครับว่าฤดูหนาวของอาร์กติกได้เปลี่ยนไปตลอดกาลแล้ว หลักฐานนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งควรจะเป็นฤดูหนาวที่โหดร้ายที่สุดของปี นักวิจัยในอาร์กติกกลับพบฝนโปรยแทนหิมะ และภายในไม่กี่วันหิมะที่ปกคลุมหนาทึบก็ละลายไปหมด การสำรวจธารน้ำแข็งกลายเป็นการเดินบนทุ่งทุนดราที่โล่งกว้างแทน ธารน้ำแข็งที่หดหายต่อเนื่องไม่ใช่แค่ปัญหาเฉพาะถิ่นครับ แต่กระทบต่อระดับน้ำทะเลที่คุกคามเมืองชายฝั่ง และรบกวนสมดุลของสภาพอากาศทั่วทั้งโลก เพราะว่าเมื่อผืนน้ำแข็งสีขาวที่เคยทำหน้าที่สะท้อนความร้อนได้ละลายหายไป เหลือเพียงผืนทะเลสีเข้มที่คอยดูดซับความร้อนจากดวงอาทิตย์เอาไว้ ความร้อนที่ถูกดูดซับเอาไว้นี่เอง ก็จะยิ่งเร่งให้น้ำแข็งที่เหลืออยู่ละลายเร็วขึ้นไปอีก กลายเป็นวงจรอุบาทที่ทำให้วิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น นอกจากนี้แม้ว่าเราจะควบคุมอุณหภูมิโลกได้ให้หยุดนิ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียส เท่ากับค่าเฉลี่ยตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา แต่งานวิจัยล่าสุดพบครับว่าท้ายที่สุดในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้า ธารน้ำแข็งจะละลายไปอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนั่นจะยกระดับน้ำทะเลให้สูงขึ้นประมาณ สิบ เซนติเมตร โดยไม่ต้องรอให้โลกร้อนถึงจุดวิกฤตด้วยซ้ำ ความจริงที่เรียบง่ายแต่เจ็บปวดคือโลกร้อนเพราะมนุษย์ครับ และโลกจะไม่หยุดร้อนก็เพราะมนุษย์เช่นกัน ในวันที่โลกร้อนขึ้นทุกขณะ น้ำแข็งขั้วโลกละลาย และภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดถี่ขึ้น รุนแรงขึ้น ความร่วมมือระหว่างประเทศกลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งกว่าที่เคย ข้อตกลงปารีสที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบห้า ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของความร่วมมือแก้ปัญหาโลกร้อน โดยตั้งเป้าไม่ให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงเกิน สอง องศาเซลเซียส และหากเป็นไปได้ควรจำกัดไว้ไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส แต่ทันทีที่โดนัลด์ทรัมป์หวนคืนสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่สอง เขาก็เลือกเดินเส้นทางเดิมที่โลกกังวลครับ นั่นคือการถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสอีกครั้งหนึ่ง พร้อมทั้งชะลอนโยบายพลังงานสะอาด ลดมาตรการควบคุมการปล่อยมลพิษ และสั่งเร่งขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเพิ่ม เพื่อปักธงอเมริกามาก่อน โดยไม่สนอนาคตของภูมิอากาศโลก การที่มหาอำนาจของโลกหันหลังให้โลกร้อนไม่เพียงสร้างความไม่มั่นใจในเวทีโลกครับ แต่ยังทำให้ข้อตกลงปารีสเปราะบางลง หลายประเทศไม่สามารถส่งแผนลดก๊าซเรือนกระจกหรือว่า เอ็น ดี ซี ฉบับใหม่ได้ทันตามที่ตกลงกันไว้ ประเทศสมาชิกต้องปรับแผนเป้าหมายของตัวเองทุก ห้า ปีเพื่อให้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แต่จากประเทศที่ลงนามทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศ มีเพียงแค่ สิบห้า ประเทศเท่านั้นครับที่ส่งแผนฉบับใหม่ได้ทันเวลา และในจำนวนที่ไม่ส่งแผนก็มีจีน อินเดีย และรัสเซีย ล้วนเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันดับต้นๆของโลก การถอนตัวของสหรัฐจึงเท่ากับเป็นการส่งสัญญาณไปในตัวครับว่าเรา ทำกันตามความสะดวกมากกว่าต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง อีกทั้งที่ผ่านมาสหรัฐเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของกลไกทางการเงินด้านสภาพภูมิอากาศ อย่างเช่นกองทุน Green Climate Fund ที่มีเป้าหมายช่วยเหลือประเทศที่เปราะบางในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และปรับตัวรับมือกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่การถอนตัวของสหรัฐกลายเป็นจุดร้าวสำคัญ เพราะจะทำให้กระแสเงินสนับสนุนสะดุดลง ส่งผลกระทบต่อความสามารถของประเทศต่างๆ ในการเสริมสร้างความยืดหยุ่นเพื่อรับมือกับภัยพิบัติ และอาจเกิดปรากฏการณ์ลูกโซ่ที่ทำให้ประเทศอื่นๆ ลดหรือว่าถอนตัวจากคำมั่นทางการเงินตามไปด้วย ซึ่งประเทศแนวหน้าที่กำลังเผชิญวิกฤตโลกร้อนอยู่แล้ว จะเป็นฝ่ายได้รับผลกระทบมากที่สุด เพราะเมื่อแหล่งเงินทุนเหือดแห้ง โครงการที่มีความสำคัญเร่งด่วนก็จะชะงักลงทันที แต่อย่างไรก็ตามครับ การถอนตัวครั้งนี้ของสหรัฐในฐานะผู้นำโลกก็ได้เปิดพื้นที่ให้จีนเข้ามามีบทบาทแทน จีนในวันนี้ครองความเป็นเจ้าตลาดในเทคโนโลยีพลังงานสะอาดเกือบทั้งหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ กังหันลม แบตเตอรี่ และยานยนต์ไฟฟ้า เรียกว่ามีศักยภาพเต็มที่ที่จะเป็นผู้นำได้ แถมประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเพิ่งจะย้ำชัดว่าการเดินหน้าสู่วิกฤตโลกร้อนไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นผลจากความรับผิดชอบในฐานะมหาอำนาจของจีนด้วย โดยล่าสุดในการประชุมผู้นำว่าด้วยสภาพภูมิอากาศและการเปลี่ยนผ่านที่ยุติธรรมที่จัดโดยเลขาธิการสหประชาชาติ สีประกาศครับว่าจีนจะฝ่ากระแสลมต้านและก้าวเดินอย่างมั่นคงไปข้างหน้าในการกำกับดูแลสภาพภูมิอากาศโลก ขณะนี้จีนกำลังปรับโครงการ Belt and Road Initiative หรือว่า บี อาร์ ไอ หรือ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางให้สอดคล้องกับเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อม ภายใต้ยุทธศาสตร์ใหม่ที่เรียกว่า Green Belt and Road บริษัทจีนได้เพิ่มการลงทุนในพลังงานหมุนเวียนในหลายภูมิภาค ตั้งแต่เอเชีย แอฟริกา ไปจนถึงลาตินอเมริกา ตัวอย่างเช่นการสร้างฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์ในปากีสถาน ไปจนถึงโครงการพลังงานน้ำในแอฟริกาแนวทางเหล่านี้ไม่เพียงช่วยขยายอิทธิพลของจีน แต่ยังช่วยให้ประเทศกำลังพัฒนาเร่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดได้จริง แต่ประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือดในการประชุมสหประชาชาติที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งล่าสุดหรือว่า คอป ยี่สิบเก้า จนเกือบทำให้การประชุมล่ม ก็คือจีนควรต้องร่วมรับผิดชอบด้านเงินทุนในระดับเดียวกับประเทศผู้ปล่อยก๊าซรายใหญ่รายอื่นๆหรือไม่ เนื่องจากจีนเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดในโลกและยังมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของโลก แต่ก่อนหน้านี้สหประชาชาติได้กำหนดว่ามีเพียงประเทศพัฒนาแล้วเท่านั้นที่ต้องให้เงินสนับสนุน ซึ่งในรายชื่อดังกล่าวนี้ไม่มีจีนอยู่ด้วย สุดท้ายจึงได้ข้อสรุปแบบประนีประนอมครับว่าสนับสนุนให้ประเทศกำลังพัฒนาช่วยกันสมทบทุนโดยสมัครใจ จึงเท่ากับว่าจีนไม่ถูกกดดันให้ต้องรับผิดชอบในระดับเดียวกับประเทศร่ำรวย และข้อตกลงที่ได้มาอาจจะช่วยปิดฉากการประชุมได้ แต่ยังถือว่าไม่พอสำหรับปิดจบหายนะวันสิ้นโลกที่ลุกลามอยู่ข้างนอกครับ การประชุมครอปถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในระหว่างที่มหาอำนาจยังถกเถียงกันไม่รู้จบว่าควรลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนกี่เปอร์เซ็นต์ ควรลงมือเมื่อไหร่ หรือใครควรจ่ายเงินให้ใคร โลกไม่ได้รอเรา ธรรมชาติไม่เคยสนใจการเมืองของมนุษย์ครับ และทุกปีแห่งความล่าช้าก็คือการสะสมความสูญเสียที่ไม่อาจย้อนคืน ทั้งชีวิตของผู้คน ผืนป่า และโอกาสสุดท้ายที่จะหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ ซึ่งความหวังดูเหมือนเลือนลางลงไปเรื่อยๆ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message แลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ